สวัสดีครับคุณผู้ชมครับนี่คือรายการใหม่ทางช่องป๋าเต็ดชื่อรายการว่าชอบแผ่นนี้ ผมจะมาคุยเรื่องของแผ่นเสียงที่ผมชอบตอนละ1แผ่นถ้วนๆครับ ก่อนที่จะเริ่มต้นรายการนะฮะเรามาทำความเข้าใจร่วมกันก่อนนะครับข้อแรกที่สำคัญมากเลยคือผมไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญเรื่องเครื่องเสียงแต่ประการใด ข้อ 2 ผมไม่ใช่นักสะสมแผ่นเสียงด้วยนะครับคิดซะว่าเหมือนผมเป็นเพื่อนของคุณผู้ชมคนหนึ่งฮะเวลาไปเจออะไรดีๆเจอแผ่นดีๆก็เอามาแนะนำคุณผู้ชมหรือไปเจอทริคอะไรดีๆที่เกี่ยวข้องกับการฟังแผ่นเสียงเก็บรักษาแผ่นเสียงหรือแม้กระทั่งการเลือกหาแผ่นเสียงก็จะเอามาแชร์ให้กับคุณผู้ชมแต่ผมไม่เก่งนะฮะในการพูดถึงแผ่นเสียงแต่ละแผ่นผมจะแบ่งประเด็นการพูดเป็น4ประเด็นด้วยกันนะครับประเด็นแรกก็คือเรื่องของเพลงในแผ่นนั้นๆผมชอบหรือผมสนใจในเพลงในอัลบั้มนั้นในมุมไหนอย่างไรมีเพลงที่น่าสนใจเพลงไหนบ้างอะไรที่ทำให้รู้สึกว่าฟังเพลงนี้ทีไรแล้วมันพิเศษกว่าฟังเพลงจากอัลบั้มอื่นๆเรื่องที่2ก็คือเรื่องของ sound นะครับการบันทึกเสียงคุณภาพของเสียงที่ออกมาเมื่อได้ฟังโดยก็ต้องไปเน้นอีกทีนะฮะผมไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญเรื่องเครื่องเสียง มันฟังดีบนเครื่องเสียงเท่าที่ผมมีอยู่นะครับแล้วก็ character เสียงมันต้องรสนิยมของผมนะครับข้อ3ก็คือเรื่องของปกนะฮะปกอัลบั้มมันสวยมันมีคุณค่าทางด้านศิลปะหรือมันมีอะไรพิเศษอยู่ในนั้นนะครับและข้อสุดท้ายก็อันนี้ส่วนตัวมากๆความจริง3ข้อแรกผมก็จะพูดในมุมที่ส่วนตัวมากๆอยู่แล้วนะฮะแต่ข้อ3นี้ข้อ4นี่คือส่วนตัวสุดๆมันคือเรื่องความทรงจำที่ผมมีเกี่ยวกับอัลบั้มนั้นๆหรือเพลงบางเพลงในอัลบั้มนั้นๆซึ่งผมว่าอันเนี้ยมันคือความพิเศษของการฟังเพลงนะฮะเพลงแต่ละเพลงมันมีเรื่องราวที่สัมผัสถึงความรู้สึกอะไรบางอย่าง ที่เรามีต่อเพลงนี้แต่คนอื่นอาจจะไม่มีเพลงนี้อาจจะกระตุ้นให้เราจำภาพบางภาพเหตุการณ์บางเหตุการณ์ ที่มันไปกระตุ้นคนอื่นไม่ได้เช่นเดียวกันดังนั้นข้อ4นี่ส่วนตัวสุดๆนะฮะใน 4-5 ตอนแรกเนี่ยผมจะพยายามพูดถึงแผ่นที่ผมใช้เป็น reference ในเรื่องของ sound เป็นการส่วนตัวเวลาเราบอกว่าเราใช้แผ่นเป็น reference เนี่ยบางคนอาจจะเข้าใจว่ามันหมายถึงแผ่นที่บันทึกเสียงมาดีมากนี่คือ reference ของการฟังแผ่นเสียงเลยซึ่งนั่นมีอยู่จริงแล้วก็นักเล่นเครื่องเสียงที่เขาเก่งๆเขาก็จะรู้ว่ามีแผ่นอะไรบ้างผมก็ตามอ่านอยู่บ้างแล้วก็บางแผ่นก็พยายามหามาใช้บ้างแต่ว่าเวลาผมพูดถึงคำว่า reference เนี่ย ผมจะหมายถึง reference ส่วนตัวฮะซึ่งมันอาจจะไม่ได้ดีไปกว่าอีกหลายๆแผ่นที่มันเป็นแผ่น reference จริงๆแต่ผมมีความเชื่อว่าพวกเราแต่ละคนเนี่ยนะฮะควรจะมี reference ส่วนตัวของเราโดยใช้ความทรงจำของเราเองโดยใช้รสนิยมของเราเองมันจะมีประโยชน์ยังไงฮะก็คือถ้าสมมุติว่าเรามีแผ่นที่เป็น reference ส่วนตัวของเราทุกครั้งที่เราไปลองเครื่องเสียงตามห้างลองลำโพงบลูทูธใหม่ๆเราจะมีเพลงส่วนตัวที่เราจำได้ว่า character ของเพลงนี้ มันจะต้องเป็นเช่นนี้เมื่อฟังที่ system ที่บ้านของเรา และเมื่อเราไปเทียบกับลำโพงที่เราไปเดินตามห้างเราก็จะได้รู้ว่าเอ้ยลำโพงนี้ให้ character ที่ต่างไป อาจจะดีกว่า หรือทำให้เราชอบมากกว่า หรืออาจจะทำให้เราชอบน้อยกว่า แต่เราต้องมีตัวเปรียบเทียบที่เราจดจำได้ และเป็นเพลงที่เราฟังเป็นประจำ หรืออีกวิธีหนึ่งก็คือ เมื่อเรากลับมาที่บ้านของเราใช้ system ที่เราคุ้นเคย แล้วเราเอาแผ่นแผ่นอื่นนะฮะมาเปิดฟังเนี่ยเราจะได้เทียบกันได้ว่าโอ้โหแผ่นนี้มันให้เบสไม่เหมือนกับแผ่นที่เราจดจำได้หรือ reference ส่วนตัวของเรา เราจะได้เปรียบเทียบได้ว่าโอเค sound ของแผ่นนี้มี character ที่เราชอบมากกว่าหรือน้อยกว่าแผ่นอีกแผ่นหนึ่งนะฮะดังนั้น 4-5 ตอนแรก ผมจะเลือกแผ่นที่ผมใช้เป็น reference ส่วนตัว เวลาที่ผมบอกว่าเสียงดี เวลาที่ผมบอกว่าแผ่นนี้ให้เสียงแบบให้มิติค่อนข้างกว้างเนี่ย เราจะได้เข้าใจตรงกันว่าผมเปรียบเทียบกับแผ่น 4-5 แผ่นนี้ที่ผมใช้อยู่เป็นประจำ และแผ่นแรก โอ้ตอนนี้เกริ่นยาวมาก ตอนอื่นๆจะพยายามไม่เกริ่นยาวขนาดนี้นะฮะ แผ่นแรกที่จะพูดถึงก็คือแผ่นนี้ครับ MATT BIANCO อัลบั้ม Whose Side Are You On นะครับ MATT BIANCO นี่เป็นวงดนตรีจากประเทศอังกฤษนะครับ ถ้าข้อมูลไม่ผิดพลาดเนี่ยน่าจะ ก่อตั้งในปีประมาณ 1983 ไอหมอเนี่ยนะฮะจะพูดถึงวงยุค 80 ค่อนข้างเยอะ เพราะว่าอันนี้มันธรรมดาครับคือผมโตมาในยุค 80 ดังนั้นเนี่ยมันจะมีวงที่ผมโปรดปรานฟังบ่อยในช่วงที่เป็นวัยรุ่นในช่วงที่อยู่ในยุค 80 เนี่ยค่อนข้างเยอะนะฮะไม่ได้บอกว่าวงจากยุค 80 มันดีกว่ายุคอื่นนะฮะเพียงแต่ว่ามันเป็นธรรมดาฮะพอโตมาจากยุคนั้นมันก็จะมีวงโปรดจากยุคนั้นเยอะหน่อยหนึ่งนะครับแล้วก็ความพิเศษอีกอย่างหนึ่งของการชอบเพลงจากวงยุค 80 ก็คือแผ่นเสียงมือ 2 จากยุค 80 เนี่ยนะครับไม่ค่อยแพงฮะอย่างแผ่นนี้ผมซื้อมา 3 ปอนด์ก็ประมาณ100 กว่าบาทเท่านั้นเองครับคือมันราคามันบ้าไปแล้วนะครับมันก็เลยยิ่งทำให้สามารถเก็บได้เยอะๆในยุค 80 เนี่ยถ้าเกิดวัยรุ่นที่โตยุคนั้นเนี่ยนะครับเพลงที่เราได้ยินบ่อยๆนะครับก็จะมีอยู่ 2-3 แบบนะฮะก็จะมี hair band ก็คือวงร็อกแบบบองโจวีวงร็อกแบบแวนเฮเลนอะไรแบบนี้นะฮะ หรือฮิปฮอปนะฮะเนื่องจาก 80 เป็นยุคเริ่มต้นฮิปฮอปก็จะเริ่มมีฮิปฮอปพวก old school นะฮะเริ่มต้นขึ้นค่อนข้างเยอะ R&B Pop นะฮะ Michael Jackson Lionel Richie นะครับรวมไปถึงพวก New Wave Duran Duran David Bowie ABC เยอะแยะไปหมดเลยนะครับ แต่เพลงของ MATT BIANCO เนี่ย มันแปลกไม่เหมือนกับ วงที่โด่งดังกันเยอะๆในยุค 80 นะครับ พวกเขาทำเพลงสไตล์ละตินนะฮะผสมแจ๊สผสม ดนตรีแบบจังหวะลาตินรูปแบบต่างๆ สร้างเพลงเพื่อความบันเทิงเป็นหลักนะฮะงั้นฟังเพลงอัลบั้มนี้มันเหมือนแบบเหมือนอยู่ในปาร์ตี้นะฮะเพลงก็จะมีหมดเลยฮะมีตั้งแต่แบบจังหวะแบบบอสซาโนวาที่เราคุ้นเคย จังหวะแบบชาชาชานะฮะจังหวะแบบแซมบ้าคือตอนที่ผมได้ยินเพลงจากอัลบั้มนี้ครั้งแรกเนี่ยมันเหมือนเปิดโลกเหมือนกันนะฮะคือตอนวัยรุ่นเนี่ยเวลาเราพูดถึงเพลงแบบลาตินเนี่ยเราจะนึกถึงผู้ใหญ่อะมันแบบเพลงแบบ ballroom dancing มันดูเหมือนแบบสุนทราภรณ์อะไรแบบนี้ซึ่งเราจะรู้สึกว่ามันไม่ทันสมัยเลยมันไม่ใช่เพลงของวัยรุ่น แต่ว่าพอมันมีวงที่เขาเอาเพลงลักษณะนี้ดนตรีลักษณะนี้มาสื่อสารกับคนรุ่นใหม่ มันก็เลยคล้ายๆ กับว่ามีคนมาสอนให้เราฟังเพลงหมวดนี้ แล้วก็เลยเปิดโลกให้เราได้รู้จักเพลงหมวดนี้นะครับเพลงดีๆในอัลบั้มนี้นี่คือจะว่าไปแล้วก็คือดีทุกเพลงนะฮะแต่ว่าเพลงเด่นๆก็เช่น Whose Side Are You On ซึ่งเปิดอัลบั้มมาด้วยเสียงเบสแบบอ้วนๆแบบที่ผมชอบเลยนะฮะแล้วก็ตึบๆให้ความรู้สึกว่าอ่ะปาร์ตี้เริ่มต้นแล้วนะครับหรือเพลงอย่าง More Than I Can Bear ซึ่งเป็นซิงเกิลฮิตของเขานะครับเป็นบอสซาโนวา ที่ คือวงนี้ความพิเศษก็คือเป็นดนตรีละติน ใช้เครื่องดนตรีจริง แต่ว่ามีเครื่องดนตรีที่เป็นอิเล็กทรอนิกส์มีใช้เสียงซินธิไซเซอร์ค่อนข้างเยอะเป็นการผสมผสานกันของดนตรียุคเก่ากับยุคใหม่นะฮะซึ่ง More Than I Can Bear เนี่ยมันให้ความรู้สึกอย่างนั้นชัดเจน อีกอย่างหนึ่งก็คือเสียงร้องนะฮะของตัวนักร้องชื่อมาร์คไลลี่นะครับกับอีกคนหนึ่งคือบาชาเนี่ยนะครับเป็นเสียงนักร้องที่ผู้ชายก็ดู เท่ๆนะฮะในผู้หญิงนี่เสียงใสกิ้งเลยนะครับ ซึ่งต่อมาเธอก็มาเป็นศิลปินเดี่ยวนะครับ แต่ว่า โอ้สอดประสานกันได้แบบสุดยอดมากนะถึงเวลาที่ต้องมีเสียงประสานออกมาก็จะเป็นเสียงใสๆของบาเชียนะซึ่ง ผมออกเสียงแบบก้ำกึ่งนะฮะคือ เขียนว่าบาเซียนะฮะแต่จริงๆแล้วเนี่ยที่เคยได้ยินมาเนี่ยเขาออกบาชาอะไรประมาณอย่างเงี้ยนะฮะดังนั้นนี่ก็แบบประมาณบาชาอะไรทำนองนี้ แต่ว่าเนี่ยแหละฮะก็คือเสียงร้องของทั้งคู่เนี่ยมันทำให้เวลาอยู่ร่วมกัน ส่งรับกันได้อย่างมีเสน่ห์มากนะครับลองไปฟังกันดูนะฮะเดี๋ยวผมจะลองเปิดให้ฟังสัก 2-3 เพลงที่เป็นเพลงสำคัญสำคัญนะครับ นี่คือเพลงแรกนะชื่อเพลง Whose Side Are You On ซึ่งนี่คือหนึ่งในเพลงที่ผมใช้เป็น reference ในการ เลือกไม่ว่าจะลำโพง ไม่ว่าจะเป็นเครื่องเสียง ทุกครั้งที่เปิดเครื่องเสียงอะไรขึ้นมา แล้วต้อง test เพลงนี่คือหนึ่งในเพลงที่ผมเอามาใช้ test เป็นประจำ character ของเบสในเพลงนี้คือ character เบสแบบที่ผมชอบเลยนะฮะมันอ้วนๆ แต่หนึบ แล้วก็มีความกระฉับกระเฉงนะฮะมันเป็น sound เบสแบบของยุค 80 จริงๆ มันไม่ใช่เบสจริง มันเล่นด้วย synthesizer นะครับนั่นมันเป็น sound ที่เราคุ้นเคยมาก เพลงยุค 80 จะใช้เสียงเบสแบบนี้ค่อนข้างเยอะ เพลงนี้ในอัลบั้มนี้เขา mix มาค่อนข้างแบบ เคลียร์มาก มันจึงทำให้ได้ยินไอ้เสียงเบสที่มาพร้อมกระเดื่องในเพลง Whose Side Are You On ตอน intro เนี่ยค่อนข้างชัดเจนมาก นี่คือ Whose Side Are You On
One empty place at a table for two. Our agent in Rome, a cafe rendezvous. The seat is soon taken, a contact is made, surveyed by another whose secret is safe.
นะฮะจะเห็นได้ว่ามันมีความเป็นเบสไฟฟ้ามันมีความ ตุยๆแต่ว่า attack แรกที่มาเนี่ยมันมีความอ้วนมันมีความหนึบออกมานะฮะนี่คือเสียงเบสแบบที่ผมชอบแล้วก็เรามาลองฟังเพลงอื่นๆดูบ้างนะครับในอัลบั้มนี้เนี่ยอย่างที่ผมบอกไปนะฮะ มันคือความหลากหลายของการเอาดนตรีในแบบลาตินอเมริกาเนี่ยมาใช้ เพลงนี้ชื่อ More Than I Can Bear
I thought that I was over you. How I was mistaken. Why did I bump into you and start this chain reaction? I felt it building up inside when suddenly, whoa, it was more than I could bear. More than I could bear. When I saw you walking down the road with someone new, I couldn't believe it was true. It was true.
เมื่อกี้คือ More Than I Can Bear นะซึ่งเป็นบอสซ่านะฮะฟังดูก็รู้เลยเพลงต่อไปนี่เป็นชาชาชานะครับ ซึ่งตอนได้ยินครั้งแรกนี่จี๊ดมากเพราะว่าแบบปกติเพลงแบบนี้มันจะอยู่ในเพลงแบบผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ฟังแต่ว่าพอมาอยู่ในอัลบั้มนี้แล้วมันทำให้รู้สึกว่าเฮ้ยนี่มันเป็นชาชาชาที่ทำให้เราฟังอะ เพลงนี้ชื่อว่า No No Never นะครับ
Come closer to me. I drift into my melody. Don't resist my charms when you could be in my arms. Let your inhibitions go. Let me take control. I come closer to me. I come closer to me. Let your inhibitions go. Body and soul. I come closer to me.
ชาชาชา โอ้โห ตอนที่ได้ยินชาชาชาครั้งแรกนี่ ตื่นเต้นมากด้วยความที่แบบ เฮ้ย มันชาชาชากันได้ด้วยเหรอ อีกเพลงหนึ่งที่อันนี้จะได้ยินเสียงใส ๆ ของ ตัวบาชานะครับค่อนข้างชัดคือเพลงนี้ Half a Minute ซึ่งเป็น แซมบ้านะครับ
Por minuto, por minuto. What is there to say when all the love has slipped away in half a minute? There's always something we can blame, but in the end
เอา พอเป็นตัวอย่างก็แล้วกันนะครับ นี่ก็คือทั้งหมดที่เกี่ยวข้องกับ เป็นตัวอย่างเพลง จากอัลบั้ม Whose Side Are You On ของตัว Matt Bianco นะครับ ไปลองฟังดูฮะ ไปลอง search ดูนะครับ ใน Streaming Service มีให้ฟัง แล้วก็ผมว่านี่เป็นหนึ่งในวงที่ ถ้าเกิดคุณไม่เคยรู้จักมาก่อนนะฮะ น่าจะชื่นชอบได้ไม่ยากนะครับ ดังนั้นเรื่องเพลงไปแล้วนะครับ เรื่อง sound ไปแล้วเรื่องของปก นี่คือจุดที่ผมว่าธรรมดาที่สุดของอัลบั้มชุดนี้มันคือมันก็ไม่ได้แย่นะฮะ มันก็เป็นสไตล์ยุค 80 นะฮะ ใช้กราฟิกผสมกับภาพถ่ายอะไรอย่างเงี้ยซึ่งแต่ว่ามันก็ไม่ได้โดดเด่นอะไรมากมาย ดังนั้นตัวปกนี่ผม เฉยๆนะฮะ ข้อที่ 4 ก็คือเรื่องความทรงจำส่วนตัว อันนี้ก็อาจจะพิเศษนิดนึงเพราะว่า ก็อย่างที่บอกฮะเด็กวัยรุ่นยุค 80 อย่างผมตอนนั้นเนี่ย ฟังร็อกฟังเพลงพ็อปฟังไมเคิลแจ็กสันฟัง R&B นะครับแล้วอยู่ดีๆวันหนึ่งก็มี เพื่อนนะครับเอาคาสเซ็ตม้วนนี้มาให้ฟังแล้วบอกเฮ้ยเต็ดมึงต้องฟังอันนี้ว่าเพื่อนคนนี้เราเรียกกันว่าน้อยนะแต่จริงมันไม่ได้ชื่อน้อยครับคนที่ชื่อน้อยเนี่ยคือแม่ของมันนะครับแต่เราก็ยังเรียกเขาว่าคุณน้อยอยู่จนถึงวันนี้ตอนนี้เป็นพลตำรวจตรีไปเรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนคนนี้เป็นคนแนะนำให้รู้จักเพลงนี้เขาบอกว่าเฮ้ยมึงเอาไปฟังกูโคตรชอบเลยมันพูดถึงเพลง No No Never ที่เมื่อกี้ผมเปิดให้ฟังไปแล้วแล้วบอกว่าเฮ้ยฟังอยู่ดีๆแล้วมันมีท่อนชาชาชารู้สึกว่า อะไรมันทำให้น่าตื่นเต้นขนาดนั้นว่าแค่คำว่าชาชาชานะเราก็ลองเอาไปฟังดูแล้วก็พบว่าก็อย่างที่บอกฮะมันเปิดโลกให้รู้จักกับดนตรีแบบละติน กลิ่นอายแบบแจ๊สผสมเข้าไปนิดหน่อยซึ่งความจริงยุค 80 แนวดนตรีอีกแนวหนึ่งที่ได้รับความนิยมมากก็คือเป็น smooth jazz นะครับเป็น แจ๊สแบบฟังง่ายๆฟังสบายพวกบ๊อบเจมส์ซาโดโอะวาตานาเบ้อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าอย่างที่บอกพวกนั้นเนี่ย มันจะเป็นเพลงสำหรับผู้ใหญ่แต่ Matt Bianco เนี่ยคือเอาแจ๊สเอาลาตินมาผสมผสานกันแล้วทำให้วัยรุ่นฟังเราก็รู้สึกว่าตื่นเต้นมากดังนั้นเนี่ยความทรงจำที่ พิเศษเกี่ยวกับอัลบั้มนี้ก็คือ มันทำให้ผมก็แล้วกันนะฮะรู้สึกอยากค้นหาอยากรู้จักเพลงที่ไม่รู้จักผมเดินไปตามแผงเทปเนี่ยถ้าไม่รู้จักมาก่อนผมเห็นปกเนี่ยผมไม่มีทางซื้อเลยครับมันไม่มีอะไรดึงดูดใจไม่มีดึงดูดใจวัยรุ่นแบบผมในยุคนั้นเลยเนี่ยนะครับแต่ว่าตั้งแต่ได้รู้จัก อัลบั้มนี้เป็นต้นมาโดยเพื่อนที่ชื่อไอ้น้อยเนี่ยนะครับก็ทำให้ไปคลุกอยู่ในร้านเทปนะฮะยุคนั้นใช้เทปคาสเซ็ตกันแล้วก็ลองฟังค้นหาอ่านหนังสือมากขึ้นทำความรู้จักกับ วงดนตรีที่ไม่รู้จักมากยิ่งขึ้นนะฮะก็ต้องขอบพระคุณ Matt Bianco และขอบพระคุณไอ้น้อยด้วยที่ทำให้กลายเป็นคน ขวนขวายก็แล้วกันนะฮะพยายามหาเพลงที่น่าสนใจมาฟังกันมากขึ้นจริงๆมันมีอีกตั้งหลายเพลงที่อยากให้ลองไปฟังกันนะฮะ Get Out of Your Lazy Bed นะฮะหรือว่า Sneaking Out the Back Door อย่างเงี้ยโอ้โหเจ๋งมากนะครับต้องไปลองฟังกันเอาเองนะครับ อย่างที่บอกฮะนี่มันอาจจะไม่ใช่แผ่นที่มีนักเล่นเครื่องเสียงที่ไหนยกย่องให้เป็นแผ่น reference แต่ว่ามันเป็นแผ่น reference ส่วนตัวของผมอันนี้คือ sound แบบที่ผมคุ้นเคยมันคือ sound แบบที่ดนตรียุค 80 แบบที่ผมฟังบ่อยๆเป็นนะฮะและนี่คือตอนที่ 1 ของชอบแผ่นนี้และแผ่นแรกที่เราพูดถึงกันคือ Matt Bianco อัลบั้ม Whose Side Are You On อยากให้คุณลองไปฟังดูว่าจะชอบแผ่นนี้เหมือนกับผมหรือเปล่านะครับติดตามตอนต่อไปว่าผมจะเอาแผ่นไหนมาพูดถึงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ถ้าชอบแล้วก็ถ้ามีความเห็นแตกต่างแลกเปลี่ยนกันได้ในช่องคอมเมนต์ขอบคุณมากครับ